สวัสดีค่ะท่านฟังที่รักทุกท่าน ช่วงนี้ วันนี้ วันนี้เนาะ เอ่อ ธนาจิรวัฒน์ก็ได้นำรายการลูกทุ่งธรรมชาติชีวิต มาพบกับท่านผู้ฟังอีกวันหนึ่งเนาะ ใน ในรายการลูกทุ่งธรรมชาติชีวิต ที่ ที่ช่องเนาะ ช่องชีวธรรม ดำเนินรายการโดยธนาจิรวัฒน์ที่จะนำข้อคิดคติเตือนใจอุทาหรณ์สอนใจมาเล่ามากล่าวให้ท่านฟังทุกท่านได้ฟังกัน เพื่อเป็นข้อคิดคติเตือนใจอุทาหรณ์สอนใจ แล้วก็เป็นข้อคิดทุกๆท่านที่ไม่ค่อยรู้กันหรือว่ารู้บ้าง เพราะว่าช่องนี้จะทำเพื่อภาคประชาชนเท่านั้น ไม่มีที่จะไม่ภาคประชาชนและด้วยความซื่อสัตย์เท่านั้น จะเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็จะเกี่ยวกับธรรมะหรือว่าเอ่อธรรมชาติชีวิตทั้งหมดที่ของประชาชนที่อยู่กันอย่างมีความสุขและเป็นอย่างไรที่ถึงจะมีความสุขเนาะ และวันนี้ช่วงนี้ก็จะมาคุยเรื่องวันสงกรานต์ เพราะว่าใกล้แล้ววันสงกรานต์จะถึงแล้ว บางบางท่านเนี่ยยังไม่ทราบเลยว่าวันสงกรานต์เนี่ยที่เราทำมาตามวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันมาจากไหนมาอย่างไรต้นกำเนิดของมัน เพราะฉะนั้นธนา จีรวัฒน์ก็จะมาเอ่อบอกกล่าวให้เพื่อย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าให้ทำอย่างไรกันนะคะ ก็จะมีหลายๆอย่าง เขาบอกว่าเขาบอกว่า อะไรนะ <laughs> โทษทีเนาะ เพราะมันเป็นสถานที่กว้างขวางและอีกอย่างหนึ่งก็อีกอย่างหนึ่งก็อืมมันถ่ายสคริปต์อย่างเงี้ยคนเดียวนะคะ ก็เลยไม่ไม่ไม่กล้านั่น เอาจะมาพูดว่าคำว่าสงกรานต์น่ะมาจากไหนเนาะ ก็มาจากภาษาสันสกฤตว่า สงกรานต์แปลว่าก้าวขึ้นย่างขึ้นหรือก้าวขึ้น อย่างเงี้ยก้าวขึ้นการย้ายที่การเคลื่อนที่ คือพระอาทิตย์เคลื่อน ย่างขึ้นเนาะย่างย่างขึ้นก้าวขึ้น <laughs> สู่สู่ราศีใหม่ หมายถึงวันขึ้นปีใหม่ของไทย หมายถึงวันขึ้นปีใหม่ของไทย ซึ่งตกอยู่ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนของทุกปี คือวันขึ้นปีใหม่ของไทยที่เปลี่ยนนางสงกรานต์แล้วก็เปลี่ยนปีด้วย ถ้าปีเช่นปีที่ผ่านมานี้ที่กำลังจะผ่านไปนี้ปีชวด ต่อไปพอวันที่ สิบสาม แล้วก็จะเป็นปีฉลูสำหรับท่านที่เกิดเนาะ อันนี้เราก็เป็น มาตั้งแต่ไหนไม่รู้ ปีกลับปีกันก็ยังไม่รู้เลย เพราะเพิ่งเกิดมาด้วยเนาะ แล้วก็ เอ จะมีกิจกรรมก็คือ กิจกรรมก็คือทำความสะอาดบ้านเรือนใหม่อาบน้ำพระสรงน้ำทำบุญทำทานกันโอ้ยเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยววิธีการนั้นจะบอกว่าเป็นอย่างไรนะคะว่าเป็นอย่างไรรายละเอียดอีกเยอะมากๆเลยมี จะทำบุญสงกรานต์ขอพรพระขอพรพระผู้ใหญ่ เล่นกันสาดน้ำอย่างทำอย่างไรดีนอกจากกิจกรรมดังกล่าวแล้วประเพณีสงกรานต์ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกอย่างไรนะคะก็มีการก่อพระทรายเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลอย่างเงี้ยค่ะค่ะแต่ช่วงนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันเนาะช่วงนี้จากกันก่อนค่ะสำหรับช่วงหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะจากธนา จิรวัฒน์ที่จะนำข่าวข่าวมามาพูดมาคุยให้ท่านฟังทุกท่านได้คุยกันสำหรับถ้าใครสงสัยข้องใจอะไรก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร เบอร์โทร เบอร์โทรศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ สี่ เก้า สองของธนา จิรวัฒน์เองค่ะเพราะนั้นช่วงนี้จากกันก่อนเนาะเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ